กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้ครับพ่อพ่อครับลุงโบคือเก่านั่นแหละครับอ่ามื้อนี้ลุงโบจะพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งกันยกย่อหรือยกสลุงพี่น้อง อ่ามื้อนี้พิกัดอยู่ไสว่าซั่น <coughs> อยู่ปากท่าข่อยว่าซั่นพี่น้อง อ่าทางตำบลชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นครับผม เอาแต่ว่าแรกแข้งมานี่พ่อครับมาบ่ปลา มาบ่มาบ่ <coughs> เอามาแล้วพี่น้อง จังว่าแรกแหกมันว่าสั้นเขาก็ยกสะดุ้งมาว่างปั๊บแล้วก็ยกปั๊บหลดว่าสั้นพี่น้อง อ่ามือนี้ได้ปลาแล้วครับผมเห็นตัวปลาน้ำเขาแล้วครับผม จังว่าแรกแหกมันครับเบื้องบรรยากาศพี่น้องถือว่าคึกคักครับผม อ่าอยู่ ปากท่าข่อยตำบลชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องน้ำซี่ล้นครับพี่น้อง เอาเลยลากถุงปลาแล้วพี่น้องเนี่ยครับฝีมือในการว่านแหครับมือนี้พี่น้อง ได้ลากได้ อ่าแบกมาพี่น้องพูดแล้วครับผม นี่แหละครับผม ได้พออยู่พอกินเหล้าแล้วครับเอาสุดยอดครับผม ประมาณสิบกิโลเลย เอาพี่น้องปลามาเลยครับปลามาแล้วครับผม อ่า มาแล้วครับแสดงว่าปลาเริ่มมาแล้วพี่น้อง มาเลยครับ เอาสะดุ้งลงเลยครับสะดุ้งลงเลยบาดเนี่ย มาแล้วมาแล้ว หลังจากล่อควายมาโดนเติบพี่น้อง ป่าเขาก็เริ่มเขาสะดุ้งแล้วล่ะครับ เอามาแล้วครับมาตัวหนึ่งกับป่าเขาแล้วพี่น้อง เออเอาเบิ่งกันเรื่อยๆครับ อะไรจะสะดุ้งเดียวล่ะพี่น้องสะดุ้งอื่นบ่ค่อยได้ครับ เอา ตัวหนึ่งเอาได้เยอะได้เยอะได้เยอะ ฮะ ตัวงามเยอะปากคุยลาม อ่ะเอามาโซ่กล้องจังเลยนะ เฮ้ยโอ้เอาเอาสุดยอด ได้เยอะครับได้เยอะตัวใหญ่ดี เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 พี่น้องเห็นแล้วครับ ว้าแน่นอนดีพี่น้องเอา สุดยอดครับ
เออบ่ย่านผู้มายกก้อนดอกว่าก็
โอ้ยแตกพัวพัวบ่เนี่ยเอา
นั่นล่ะพ่อใหญ่ได้คือเก่า
มันมาแล้วแม่คนสิว่าเนี่ยแม่ป่าไหม
พ่อใหญ่นี่หาแต่หม่องได้ดีหม่องว่าเราได้หลายหลายเราถึงเดียวอือ
ว้า คือว่าพักคือว่าพักมื้อนี่ว่านได้หลาย คือเมี่ยงพ่อว่ามีแต่เมี่ยงคนคือเพิ่นว่า <laughs> อ่าอย่าลืมเลยพี่น้องเด้อกันมักคลิปสนุกๆแบบนี้อย่าลืมติดตามชมทางช่อง YouTube อ่าไทยอีสานบ้านเฮาเลยพี่น้องเด้อ อีกช่องหนึ่งไทยอีสานฟิชชิ่งคลับน้ำพี่น้องเอาพบกันในคลิปหน้าครับผมนั่นปากกาเอาอีกแล้ว โอ้ยพวกมันปากกาครับผมเอา สุดยอดเอาพบกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ